สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Developer.Studio วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารข่าว LUNC ก็ไม่ได้อัปเดตมาหลายวันนะครับ เนื่องจาก ติดภารกิจที่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็ พยายามเคลียร์แล้วก็รีบมาทำคลิปนะครับ คลิปนี้อาจจะแบบข้อมูลเก่านิดนึงนะครับ ตั้งแต่ตัว Terra 2.0 นะครับ โดนแฮ็กแล้วก็ไล่ไทม์ไลน์มานะครับ ก็จะพูดคุยในเรื่องของ Tax2Gas ที่มีการยื่น proposal ไปนะครับในการทำงานต่างๆ แล้วก็ ในเรื่องที่สำคัญนะครับนั่นก็คือตัว Market Module นะครับที่เริ่มมีการเคลื่อนไหวนะครับ รายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ข่าวแรกนะครับเราก็มาเริ่มกันที่ Luna 2.0 นะครับหรือ Terra ซึ่งในวันเดียวกันครับก็คือวันที่ 31 นะครับ หลังจากมีการแจ้งว่าตัวเชนนะครับล่ม พออีกระยะสักพักไม่นานนะครับ ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยก็มีการ โพสต์ทวิตของในฝั่ง Terra Money นะครับ ได้มีการแจ้งนะครับว่า ทางเชนเนี่ยได้กลับมาผลิตบล็อก หรือว่าตัวเชนเนี่ยกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ หลังจากมีการอัปเกรดฉุกเฉินอย่างสมบูรณ์นะครับ ซึ่งในขณะนี้นะครับ ผู้ที่ทำธุรกรรมเนี่ยก็สามารถที่จะ ทำธุรกรรมได้ปกตินะครับ แล้วโหนดตรวจสอบนะครับ ก็มีการป้องกันต่างๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีการอัปเกรดในตัวระบบป้องกันเพิ่มเติมเร็วๆนี้นะครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับทาง Junior Lab เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตนะครับของตัวสถานะบล็อกเชน Terra Classic นะครับ ซึ่งเขาก็ได้แจ้งนะว่ามันไม่ได้มีผลกระทบใดๆนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็ต้องแยกกันนะครับว่า Terra Classic ก็จะอีก chain หนึ่งแล้วก็ Terra เนี่ยหรือ Terra Money ก็อีก chain ครับหรือ Luna 2.0 นะครับที่กำลังโดนโจมตีอยู่ตรงนี้เขาก็ได้แจ้งนะครับว่า Terra Classic นะครับไม่ได้มีผลกระทบใดๆนะครับ แล้วก็มีการอัป patch ในช่วงเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะให้เป็นเวอร์ชั่นตัว V3 นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวเครื่องมือของการพัฒนาเนี่ยมันก็ จะเริ่มแตกต่างกันแล้วนะครับ ในตัว chain Terra หรือ Luna 2.0 นะครับ แล้วก็ตัว Terra Classic นะครับ ซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันนะครับในตัว Library ตรงนี้นะครับ มันก็เป็น ข้อแตกต่างแล้วก็ ข้อบ่งชี้นะครับว่าตัว Terra Luna Classic เนี่ยนะครับ ก็เริ่มมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะครับ หลังจากข่าวนี้ครับได้แพร่สะพัดไปนะครับทางฝั่ง ผู้ที่ได้รับผลกระทบนั้นนั่นก็คือทาง Astroport นะครับหรือ Astro ในปัจจุบัน ซึ่งเป็น DEX ของฝั่งทาง Terra 2.0 นะครับเขาก็ได้แจ้งข่าวนะครับว่า มีการโจมตีนะครับแบบ Doxing นะครับของตัว Terra Money เนี่ย ในการโจมตีในส่วนนี้นะครับเขาก็ได้บอกว่าผู้โจมตีเนี่ยนะครับ มีการโจมตีโดยใช้ ในฝั่งของตัว WASM นะครับที่ compile เอาไว้ ซึ่งตรงนี้นะครับเขาก็ได้ไปสืบค้นนะครับว่า รู้สึกว่าจะ มีข้อความนะครับหรือในฝั่งของประเทศเวียดนามนะครับที่มีการโจมตีมา แล้ว เขาก็ได้ถอดรหัสนะครับโดยใช้เครื่องมือตัว Web Assembly นะครับในฝั่งของนักพัฒนา Astroport นะครับซึ่งตัว WASM นะครับหรือ Web Assembly เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่เอาไว้พัฒนาตัวโค้ดนะครับแล้วทางคุณ เตมอเฟียฟเนี่ยนะครับก็ขอความช่วยเหลือนะครับจากคุณจาคอบนะครับซึ่งคุณจาคอบเนี่ยก็เป็นนักพัฒนา ในฝั่งของ Cosmos นะครับแล้วก็เคย มาช่วยของฝั่งทาง Luna Classic เช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็มีมุมมองอะไรบางอย่างนะครับที่เขาพูดถึงในการทำงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในความคิดเห็นของคุณจาคอบนะครับก็มีการตรวจสอบช่องโหว่ต่างๆนะครับโดยเฉพาะ ทาง Terra Money หรือ Terra 2.0 นะครับ ตรงนี้เขาก็ได้แจ้งนะครับว่ามันมีความผิดปกติแล้วก็มีการกระทำอะไรบางอย่างที่ เกิดขึ้นกับมนุษย์นะครับโดยอาจจะมีการควบคุมใครบางคนนะครับที่ มีความซับซ้อนนะครับของ codebase เขาก็ได้ยกตัวอย่างนะครับในเรื่องของตัว Osmosis นะครับก็ มีช่องโหว่ด้วยเช่นกันนะครับแต่ตอนนี้คือเหมือนก็มีการแก้ไขไปเรียบร้อยนะครับ ก็มีการยกตัวอย่างนะครับอย่างตัว Dragon Berry นะครับซึ่ง ตรงนี้นะครับเขาก็ รู้แล้วนะครับว่า ใครเนี่ย เป็นคนโจมตีนะครับ อย่างตัว Terra Classic เนี่ยก็เหมือนกันครับในอดีตเนี่ยก็ใช้ตัว patch Dragon Berry เช่นกันนะครับแล้วก็มีการแก้ไข ในการอัปเกรดแล้วก็มีการเปลี่ยนตัว Library มาพัฒนาจนถึงปัจจุบันนะครับหลังจากที่เป็นตัว Terra Classic แล้วก็ค่อยๆพัฒนา มาตามลำดับ ในอย่างหนึ่งนะครับ ในการทำงานนะครับของคุณจาคอบเนี่ยเขาก็ได้ test ในตัวระบบนะครับไม่ว่าจะเป็น ในรูปแบบ manual หรือรูปแบบอัตโนมัตินะครับในการแก้ไขในตัว patch ที่มีข้อผิดพลาดต่างๆนะครับเขาก็ได้ test หลายๆครั้งนะครับแล้วก็รูปแบบ หลายๆรูปแบบนะครับซึ่ง ก็ผลออกมาเนี่ยเขาก็คิดว่ามันผิดปกติแล้วครับแล้วก็จะต้องมีการแก้ไขนะครับก็มีการพูดคุยกับทีมนะครับ แต่ตรงนี้มันก็เป็นมุมมอง ส่วนตัวแล้วก็เป็นมุมมองของการทำงานที่เป็นรูปแบบที่เป็นองค์กรนะครับตรงนี้ก็จะต้องตามดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย การแก้ไขเนี่ยจะถูกแก้ไข ให้ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะครับในส่วนของตัว Cosmos นะครับ แล้วจากการรายงานการโจมตีของ Terra 2.0 นะครับ ก็สูญเสียมูลค่าไปนะครับอยู่จำนวน 6 ล้านดอลลาร์นะครับ ตัวที่โดนขโมยเนี่ยก็จะเป็นตัว Astroport นะครับที่โดนขโมยไปอยู่ที่ 60 ล้านโทเค็นนะครับมูลค่าก็จะอยู่ประมาณ 500,000 ดอลลาร์นะครับแล้วก็จะมีเหรียญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว USDC นะครับที่โดนไปอยู่ที่ 3.5 ล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็ Bitcoin เนี่ยโดนไป 2.7 นะครับ 2.7 Bitcoin นะครับ ก็รวมๆกันเนี่ยก็คืออยู่ที่ 6 ล้านดอลลาร์นะครับการทำงานเนี่ยก็หยุดไปประมาณ 20 หรือ 30 นาทีนะครับแล้วก็ มีการแจ้งนะครับว่าตัวเชนเนี่ยกลับมาทำงานได้เหมือนเก่าแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาที่เรื่องของการเผาในกระเป๋าตังค์ครับของ LUNC และ USTC นะครับที่หลายๆคนเนี่ย พูดถึงแล้วก็เฝ้ารอนะครับก็คุณ Diamond Hand One นะครับก็ได้ไปคุยกับคุณคริส ฮาร์โมนีนะครับที่เป็น CEO ของ Terraform Lab นะครับในการสนทนาเนี่ยก็เขาอยากรู้นะว่าจะมีการเผาเมื่อไหร่นะครับทางคุณคริสเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตอบนะครับว่า จะเผาเมื่อไหร่นะครับแต่เขาบอกว่าจะเผาแน่นอนนะครับ หลังจากมีบทสนทนานะครับในวันต่อมาก็คือวันที่ 1 สิงหานะครับคุณ Diamond Hand One เนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความเนี่ยนะก็คือ ทาง TFL นะครับจะมีการปิดการดำเนินงานนะครับในสิ้นปีนี้นะครับ แล้วก็จะมีการเผาตัว LUNC แล้วก็ USTC นะครับ ก็จะมีการเผาในช่วง ปลายเดือนกันยานะครับซึ่ง ในส่วนนี้จะต้องได้รับการอนุมัติจากศาลล้มละลายนะครับตรงนี้ก็ต้อง มารอลุ้นกันนะครับว่าทางศาลล้มละลายนะครับจะมีการ อนุมัติเร็วกว่านี้หรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นในช่วงเดือนปลายเดือนกันยาที่จะมาถึงเนี่ยนะครับ และเพื่อให้แน่ใจนะครับในข้อมูล ที่จะมีการเผาจริงๆเนี่ยตัวนี้ก็เป็นการแชร์ของคุณ มูลา33นะครับที่ ได้พูดถึงในเรื่องของการเผาเช่นเดียวกันนะครับว่าTFL เนี่ย CEO คุณคิสซามานี่นะครับมีการยืนยันว่าจะมีการเผา ตัว LUNC แล้วก็ USTC นะครับที่ถืออยู่ในกระเป๋า TFL นะครับในส่วนนี้ จะไม่ได้ไปอยู่ในส่วนของการล้มละลายนะครับหรือว่าจะเป็นการขายนะครับแต่ในส่วนนี้ จะเป็นการ burn นะครับตรงนี้ข้อมูลก็จะชัดเจนอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าจะมีการ burn จริงๆนะครับ ในกรณีนะครับแต่ในส่วนกรณีที่2เนี่ย เขาก็ได้พูดถึงนะครับว่า ใน ช่วงเดือนกันยานะครับคุณซีซี่เนี่ยก็จะได้มีการปล่อยตัวนะครับในวันที่29กันยานะครับก็คือปลายเดือนนะครับซึ่งมันก็จะตรงกับ คุณคริสเนี่ยได้บอกไว้นะครับแต่ในช่วงเวลานะครับในการบทสนทนานะครับใน Twitter ในส่วนนี้เขาก็ได้พูดนะครับว่าจะมี การเผานะครับ เริ่มต้นเนี่ย อาจจะเป็นในช่วง ต้นเดือนกันยานะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ การเผาจริงๆนะครับก็อาจจะอยู่ในช่วงเดือนกันยานะครับต้นเดือนกันยาแต่ ที่ชัวร์สุดๆเนี่ยอาจจะเป็นในช่วงปลายเดือนเนี่ย ตรงนี้คือความเป็นไปได้นะครับ ก็จะชัดเจนที่สุดนะครับในส่วนของการเผานะครับ คราวนี้ก็จะพูดถึงในตัว proposal กันบ้างนะครับนั่นก็คือ proposal 12120 นะครับที่ มีการเสนอในตัว Tax2Gas ในสัปดาห์ที่2นะครับในขั้นตอนการทำงานต่างๆเนี่ย ก็จะมีการ test นะครับแต่ในส่วนเนี้ยผมก็จะ พูดถึงใน Tax2Gas ในการทดสอบนะครับ ในการทดสอบนะครับก็มีการจำแนกไว้หลายๆกรณีนะครับ ในกรณีที่1นะครับในการ test ธุรกรรมแบบปกตินะครับ ผู้ใช้เนี่ยจะมีการทำ transaction พิเศษอะไรบางอย่างหรือว่า ในตัวเหรียญนะครับก็คือมีการส่งเหรียญที่แตกต่างกันนะครับ ผลลัพธ์เนี่ย ถ้ามีความถูกต้องนะครับตัวภาษีจะถูก คิดแล้วก็หักออกไปตามสัดส่วนนะครับ สัดส่วนแรกเนี่ย 80% จะถูก burn ไปนะครับแล้ว อีก 10% เนี่ยจะเข้า Community Pool นะครับอีก 10% ก็จะเข้าตัว Reward นะครับหรือ Oracle Pool นะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทดสอบนะครับในกรณีแรก ในส่วนข้อ2นะครับในกรณีที่ไม่มีการรองรับตัว tax เนี่ยนะครับตรงเนี้ยค่าภาษีจะไม่ถูก คำนวณนะครับเมื่อผู้ใช้นะครับ มีการทำ transaction หรือธุรกรรมต่างๆนะครับ ที่ไม่มีรายการของตัว tax หรือค่าภาษีนะครับ ตัวนี้ค่าภาษีจะไม่ถูกหักออกนะครับ แล้ว ตัวนี้อาจจะไม่มีการ support นะครับ ซึ่งหมายถึงว่าในการทำธุรกรรมตรงนี้นะครับ อาจจะ ไม่มีการรองรับหรือว่าไม่มีการทำธุรกรรมได้นะครับ ในกรณีที่ 2 ในกรณีที่ 3 นะครับ ในการทำธุรกรรม IBC เนี่ยก็จะ แยกไปอีก 2 กรณีนะครับ ในกรณีที่ ทำ transaction นะครับ โดยการโอนข้ามไปแล้วค่าแก๊สเนี่ย ไม่เกินครับ หรือว่าค่าแก๊สเนี่ยมันพอดีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการทำธุรกรรมแบบปกตินะครับ แล้วในกรณีที่ 2 เนี่ย ก็คือค่าแก๊สเกินนะครับ เขาก็ได้บอกนะครับว่าอาจจะต้องแบบมีการหลีกเลี่ยงในกรณีที่ค่าแก๊สมันเกินนะ เพราะว่ามันจะหักค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ ในส่วนของ การทำธุรกรรมของ IBC นะครับ แล้วเขาก็มีการ test ในตัว E2E นะครับ แต่อาจจะต้องมีการทดสอบในตัว testnet อีกครั้งนะครับ เพื่อ ดูข้อบกพร่องต่างๆในส่วนตรงนี้ ในส่วนข้อที่ 4 นะครับ การทำธุรกรรมแบบล่วงหน้านะครับจำนวนเงินเนี่ยจะถูกหักออกจากต้นทางนะครับ แล้วผู้ที่ทำ transaction นะครับ ในตัว smart contract เนี่ยจะถูก tracker หรือถูกติดตามนะครับ ไม่ว่าจะ ไป ทำธุรกรรมไหนๆก็จะถูกติดตามไปที่อื่นด้วยนะครับ แล้ว ในค่าภาษีเนี่ยก็จะถูกหักออกนะครับ เมื่อทำธุรกรรมสำเร็จนะครับ ในการใช้ ในตัวนี้นะครับ อาจจะต้องมีการคอมเมนต์ในแหล่งข้อมูลที่มานะครับ ในส่วนของข้อที่ 4 ส่วนข้อ 5 นะครับ ในลักษณะการทำงานเนี่ยก็จะเป็น multi transaction นะครับ ตรงนี้ก็ถูก tracking เหมือนเดิมนะครับ แล้วในการทำธุรกรรมก็จะคิดค่า tax หรือค่าภาษี ตามปกตินะครับ ก็คือสมมุติส่งไป 5 รายการอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะถูกติดตามไป 5 รายการนะ มันก็จะเหมือนกับตัวข้อ 4 นะครับ หรือในกรณีที่ 4 ในกรณีที่ 6 นะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดในการทำธุรกรรมหรือ transaction นะครับ ในตัว smart contract เนี่ยเขาก็จะ มีการ tracking เหมือนเดิมนะครับ แล้วคราวนี้พอทำธุรกรรมล้มเหลวนะครับ ในค่าภาษีและค่าแก๊สนะครับ ก็จะถูก ตีกลับให้กับผู้ใช้ ในกรณีที่ 7 นะครับ เมื่อผู้ใช้นะครับ ค่าแก๊สไม่พอนะครับ ในการทำธุรกรรมเนี่ย ค่าแก๊สจะถูก ส่งคืนให้กับผู้ใช้นะครับ รวมทั้งค่าภาษีด้วยนะครับ ที่จะไม่คิดนะครับ แล้วในตัวระบบเนี่ยก็จะขึ้นข้อความว่า out of gas นะครับ ซึ่งมีข้อผิดพลาด ในการทดสอบในตัวเครือข่ายนะครับ ตรงนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับ ว่าเขาจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับ ในเรื่องนี้ ในกรณีที่ 8 นะครับตรงนี้จะเป็น multi transaction นะครับ ยกตัวอย่างก็คือมีการส่งล่วงหน้ารายการหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่งในณขณะนั้นรายการหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้ตัวสกุลเงิน ก็คือแยกกันไปนะครับ สมมุติอาจจะเป็น LUNC ส่งล่วงหน้านะครับ แล้วก็อาจจะใช้ตัว USTC นะครับที่ส่งไปในณเดี๋ยวนั้นนะครับ ในการทำธุรกรรมเนี่ยก็จะเหมือนเดิมนะครับ ตามกลไกที่ เขา ทำเอาไว้นะครับ ในส่วนกรณีที่ 8 ในกรณีที่ 9 นะครับ ก็จะพูดถึง multi transaction นะครับ ในการทำธุรกรรมที่ ชำระแล้วก็ผ่านนะครับ แต่ในตัวละเอียดเนี่ย ก็ตัวระบบเนี่ยครับ สามารถที่จะชำระค่าธรรมเนียมได้หลายหน่วยนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติส่งไปหลาย ๆ transaction แล้วคราวนี้มีตัว LUNC นะครับที่ไม่พอนะครับในการ ส่งค่าธรรมเนียมไปนะครับ พอตัว LUNC เนี่ยไม่พอเรามี USTC ไว้อยู่นะครับ ก็ใช้ตัว USTC เนี่ย เป็นการคิดค่าธรรมเนียมเนี่ยต่อได้นะครับ ในส่วนของกรณีที่ 9 ต่อไปนะครับ กรณีที่ 10 เนี่ยจะพูดถึง ในการทำ transaction แต่ล้มเหลวนะครับ ด้วยโทเค็นที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ในตัว ทำ transaction ในการเขียน smart contract นะครับ มันก็จะมีพารามิเตอร์ที่กำหนดว่า ตัวเหรียญไหนหรือโทเค็นไหนนะครับ สามารถที่จะชำระ ใน transaction นั้นๆได้นะครับ ซึ่งในตัวที่ ไม่ได้กำหนดในพารามิเตอร์นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ ในส่วนตัวนี้ก็ เป็น 10 กรณีนะครับ ที่เขา test เอาไว้ ในตัว Tax2Gas แล้วเพื่อนๆนะพี่เห็นกันยังไงกับเรื่อง Tax2Gas นะครับ มีข้อดีข้อด้อยยังไงนะครับ แล้ว ที่ผมนำเสนอนะครับ มีข้อมูลอะไรตกหล่นก็สามารถที่จะคอมเมนต์เพิ่มเติมแล้วก็แนะนำกันได้นะครับ ต่อไปก็เป็นอีกเรื่องนึงครับ เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือ เริ่มมีการพัฒนาตัว Market Module นะครับ ซึ่งหมายความว่า จะ เริ่มมีการ repeg แล้วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูข่าวกันนะครับ คราวนี้นะครับมาดูที่เรื่องสำคัญนะครับ นั่นก็คือตัว Market Module นะครับ ที่คุณทอร่าซิวิต้านะครับได้ แชร์ไว้นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นการพูดคุยในกลุ่มของ Telegram นะครับ ที่ มีการ test แล้วก็มีวิดีโอนะครับในภาพที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ซึ่งเป็นการทดสอบ ในการเริ่มต้นนะครับของตัวทีม Market Module นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวคุณเทอร่าซิวิต้าเนี่ยอาจจะมีการ แจ้งให้ทราบความคืบหน้าเป็นระยะระยะนะครับ ในส่วนนี้ก็ เหมือนยังไม่มีใครพูดถึงนะครับ ในคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยที่เขาพูดมานะครับ ในส่วนนี้ก็ ยังมีข้อสงสัยนะครับว่า ทำไมเนี่ย ผู้ตรวจสอบที่สำคัญหรือว่าคนที่สำคัญนะเขายังไม่ได้พูดถึงในส่วนนี้ก็อาจจะเป็นแค่การเริ่มต้นครับในการทดสอบตรงนี้ก็ต้อง ดูกันต่อไปนะครับว่า อีก นานขนาดไหนนะครับ ตัว Market Module เนี่ย อาจจะเริ่มมีการเผยแพร่แล้วก็ แผนงานตัว Repeg เนี่ยจะมาเมื่อไหร่นะครับ ต่อมานะครับมาดูอีกข่าวนะครับที่เป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับจากคุณเคนเนชเนอร์นะครับซึ่งเป็นนักกลยุทธ์ ทางสื่อนะครับ แล้วก็ได้วิเคราะห์ไทม์ไลน์นะครับของ LUNC ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ ทางสื่อฝั่งอเมริกาเนี่ย ไม่ได้มีผู้ที่นำเสนอข่าว LUNC สักเท่าไหร่นะครับ แต่ คุณเคนเนชเนอร์เนี่ยนะครับก็ มีการวิเคราะห์ไทม์ไลน์นะครับตัว LUNC เนี่ย ไว้เป็นลำดับดังนี้นะครับ ใน part ที่1นะครับกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะก็คือการ burn ของ TFL นะครับ หลังจากนั้นนะครับ LUNC จะมีการ stake เป็นจำนวนมากนะครับไทม์ไลน์ต่อไปเนี่ยตัว USTC ก็จะมีการ burn ด้วยเช่นกันนะครับ พอหลังจากนั้นอีก ก็จะเป็นคุณซีซี่นะครับที่จะได้รับอิสรภาพนะครับในช่วงปลายเดือนกันยาที่จะมาถึงนะครับ แล้ว ไทม์ไลน์ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ USTC นะครับจะนำมา stake ได้ แล้วต่อมาก็เป็น LUNC นะครับที่จะมีการ burn เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือไทม์ไลน์เนี่ยนะครับที่ Coinbase เนี่ย จะ กล่าวถึงตัว W Luna นะครับ แล้ว W Luna เนี่ยสามารถที่จะชำระเงินได้นะครับ ส่วนความร่วมมืออีกร่วมมือหนึ่งครับที่ผมได้เคยเสนอข่าวนะนั่นก็คือ Tether นะครับหรือ USDT นะครับที่เขาบอกว่าเขาจะ support นะครับในบล็อกเชนที่มีชุมชน ที่มีการขับเคลื่อนโดยชุมชนนะครับ นั่นก็คือ USTC นะครับอาจจะมีการร่วมมือกันนะครับ อาจจะไม่นานนี้หรืออาจจะเป็นปีหน้าก็ได้นะครับ ส่วนทางไลน์ต่อไปเนี่ย Binance กับ USTC นะครับจะสามารถ ปล่อยสินเชื่อเนี่ยได้นะครับ คราวนี้ ตัว USTC เนี่ยก็อาจจะมีการ repeg นะครับ ซึ่งในช่วง ไทม์ไลน์ใน part ที่1นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เรามาดูไทม์ไลน์ที่ 2 กันนะครับว่าเป็นยังไง ใน part ที่2นะครับหลังจาก USTC เนี่ยมีการ repeg นะครับ LUNC เนี่ยจะ เบรกตัวขึ้นมานะครับโดยราคาอยู่ที่ 0.03 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ จะมีวาฬนะครับคอย support LUNC นะครับแล้วตัวกระแสเงินทุนนะครับจาก FTF นะครับจะไหลเข้า LUNC หลังจากนั้นนะครับ LUNC เนี่ยจะกลับมาที่ 1 ดอลลาร์นะครับ แล้วไทม์ไลน์ต่อไปนะครับก็จะขยับมาที่ 10 ดอลลาร์นะครับหลังจากนั้นครับอาจจะมีการเปิดตัว LUNC หรือ Terra Classic แบบ ETF ก็เป็นไปได้นะครับแล้วจากนั้นนะครับ LUNC เนี่ยจะกลับมาที่ 119 ดอลลาร์นะครับตรงนี้ก็เป็นไทม์ไลน์ที่เขา ตีความแล้วก็ ลำดับ ในเหตุการณ์คร่าวๆนะครับ แต่ตรงนี้นะครับก็มีข้อความเตือนนะครับว่าแบบจำลองในเบื้องต้นในเหตุการณ์เหล่านี้นะครับมันก็จะมีปัจจัยต่างๆนะครับ แล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นไป ตามที่ เขาเนี่ยคาดการไว้นะครับก็ไม่ต้องเชื่อนะครับในเรื่องเหตุการณ์ที่อาจจะไม่สมเหตุสมผลนะครับตรงนี้ก็แค่เป็นการคาดเดาของเขานะครับตรงนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าไทม์ไลน์ทั้ง part 1แล้วก็ part 2ที่เขาลำดับไว้เนี่ยนะครับ จะเป็นจริงหรือไม่นะครับแล้วเดี๋ยวเรามา read รายการต่างๆไปด้วยกันนะครับพอหลังจากเหตุการณ์ต่างๆเนี้ยเกิดขึ้น ข้อมูลของคุณเคนชาร์เนอร์นะครับที่ มีการวิเคราะห์ LUNC นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับแล้ว สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะก็คือ คุณเคนเนี่ยทำงานอะไรบ้างนะครับเขาก็ทำงานหลากหลาย ตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทางด้านการเงินหรือว่า AI หรือว่าบริษัทที่เกี่ยวกับยานะครับซึ่งตำแหน่งที่สำคัญนะครับของเขาเนี่ยก็คือประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Goldman Sachs นะครับในภูมิภาคของเอเชีย แปซิฟิกนะครับที่ จริงๆแล้วเขาเนี่ยเกษียณออกไปแล้วนะครับแล้วก็ไปทำงานด้านอื่นนะครับแต่เขาเนี่ย มันน่าแปลกใจนะครับที่เขาออกมาวิเคราะห์ ในตัวราคา LUNC นะครับตรงนี้ก็ ดู ในตัว Twitter ของเขานะครับว่าอายุเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับก็ เริ่มต้นเนี่ยก็คือปี 2011 นะครับซึ่งมันก็จะอยู่ราวๆประมาณสัก13 ปีได้นะครับก็ ดูแล้วเนี่ยผู้ตามก็ค่อนข้างที่จะเยอะเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าข้อมูลที่เขา วิเคราะห์ออกมานะครับจะเป็นจริงหรือไม่นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับข่าว LUNC นะครับ คลิปนี้ก็จะ รวบรัดนิดนึงนะครับในเรื่องไทม์ไลน์มันก็จะมีข่าวที่ตกหล่นไปบ้างนะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็จะเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับ ในส่วนนี้ แล้วในช่วงนี้นะครับ ข่าว ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ตัวราคาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะผันผวนเป็นอย่างมากนะครับ มันก็จะมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยของภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ที่ยังดำเนินต่อไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ดัชนีหุ้นของนิเคอิของญี่ปุ่นนะครับ ก็ร่วงลงมา 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ รวมทั้งปู่บาเวนบัฟเฟตนะครับ ก็ได้มีการขายหุ้น Apple ไปนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ตลาดเนี่ยมีความกังวลรวมถึงข่าวของ ว่าจะเกิดตัว recession นะครับในอเมริกา ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญด้วยเช่นกันนะที่ทำให้ตัวตลาดนะครับมีความผันผวนไม่ว่าจะเป็นตลาดทุนหรือตลาดคริปโตนะครับ ก็แดงไปทางกระดานครับ แต่ในณปัจจุบันนะครับ ก็ เริ่มมีการ rebound ขึ้นมานะครับ ในตัวตลาดก็เริ่มเขียวๆขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ยังไงเนี่ยก็ต้องคอยตามเหตุการณ์แล้วก็ระมัดระวังกันให้ดีๆนะครับ ในเรื่องปัจจัยต่างๆ ในส่วนนี้ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับ คลิปนี้นะครับไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เพื่อนๆแล้วก็นักลงทุนควรศึกษา แล้วก็พิจารณาข้อมูลอย่างรอบคอบนะว่าโลกคริปโตมีข่าวสารที่หลากหลาย แล้วก็มีข้อมูลที่มากมายนะครับ เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังในเรื่องข่าวสารแล้วก็ราคาด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปเพื่อการศึกษา แล้วก็เสนอข่าวสารข่าว LUNC และเพื่อนๆครับชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง หวังว่าข้อมูลจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับในการนำเสนอข่าว ข้อมูลอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างตกหล่นไปบ้างนะครับยังไงเพื่อนๆสามารถที่จะ คอมเมนต์แนะนำไว้ในใต้คลิปได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ